ครับพบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM CHANNEL ช่องที่มีสาระและความเพลิดเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับ เข้าสู่การแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil หนึ่งในปริศนาที่มีท่านสมาชิกที่ชื่อกันว่าคณิน วัฒนะคงวิจิตรได้ขอกันเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อกันว่า Carla Radames หรือที่เรารู้จักกันในนาม Ada Wong ตัวปลอม มีการปรากฏตัวของเธอคนนี้ครั้งแรกใน Resident Evil 6 และเรื่องราวของเธอที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร เราจะมาแกะรอยเปิดปมไขปริศนาไปพร้อมกันเลยกับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง จุดเริ่มต้นการแกะรอยไขปริศนา Carla Radames ต้องเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ในช่วงปีคริสต์ศักราช 1998 หลังจากการจบยุทธการที่เมืองแรกกูซิตี้ ได้มีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ชายคนนี้มีชื่อกันว่าดีเร็กซีซิมมอน ดีเร็กซีซิมมอนนั้นได้ต้องการทำการวิจัยอะไรบางอย่าง ตัวเขาเองนั้นได้รับรายงานมาว่าตัวเชอรี่เบอร์กิน ซึ่งในตอนนี้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้น ตัวเธอมีเลือดที่มีเชื้อ G ไวรัส กับในอีกขณะหนึ่งตัวเขาเองก็ได้รับเชื้อตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นเชื้อต้นแบบ นั่นก็คือทีโวนิก้าซึ่งได้มาจากในตลาดมืด และทำให้ตัวเขาเองนั้นต้องการจัดทีมวิจัยขึ้นมาเพื่อสร้างไวรัสที่ไม่เคยมีใครบนโลกสร้าง และนั่นก็คือจุดกำเนิดของเรื่องราวของไวรัสตัวหนึ่งที่ถูกเรียกกันว่า C ไวรัส C ไวรัสนั้นมาจากไหน C ไวรัสหรือไครเซลไวรัสนั้น เป็นหนึ่งในการวิจัยของดีเร็กซีซิมมอนร่วมกับลูกทีมของเขา หนึ่งในลูกทีมของเขานี้เองมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่ชื่อกันว่า Carla Radames Carla Radames นี้เองเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ปราดเปรื่อง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ตลอดจนเก่งในเรื่องของการแยกเชื้อไวรัสต่างๆ และตัวเธอเองนั้นภักดีกับซิมมอนมากกว่าใครๆที่เขาเคยรู้จัก ตัวเธอเองนั้นได้รับข้อเสนอบางอย่างจากซิมมอน โดยที่ซิมมอนนั้นบอกว่าตัวเขาเองเป้าหมายของการสร้างซีไวรัสนั้น คือการโคลนร่างของ Ada Wong ขึ้นมา โดยใช้ไวรัสตัวที่เขาสร้างขึ้น ซึ่งถูกเรียกชื่อเต็มกันว่าไครเซลไวรัส ไครเซลไวรัสตัวนี้เองจะทำให้ผู้ที่ติดเชื้อนั้น ฟักร่างออกมาใหม่ มีการคืนอวัยวะทั้งหมดได้ ไม่ต่างจากกึ่งอมตะ เมื่อการทดลองเสร็จสิ้น Carla Radames เป็นคนเดียวที่สามารถเข้ากับการทดลองไวรัสตัวนี้ ตัวเธอเองนั้นได้กลายเป็นร่างแฝดของ Ada Wong หรือ Ada Wong ตัวปลอม ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา บุคลิก การกระทำนั้นล้วนออกแบบมาจากตัวจริง ซึ่งซิมมอนนั้นเคยรู้จักทั้งสิ้น จากการทดลองทั้งหมดนั้นทำให้ตัวซิมมอนได้ให้ของขวัญกับทางคาร่าในการสร้างองค์กรองค์กรหนึ่ง ซึ่งถูกเรียกกันว่า Neo Umbrella Neo Umbrella ตัวนี้มีองค์กรที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลอย่าง The Family เป็นผู้อยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่ง ทั้งซิมมอนกับคาร่านั้นได้ร่วมมือกันสร้างองค์กรนี้ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น หลังจากการกำเนิดของ Neo Umbrella ทุกอย่างควรจะเป็นไปได้ตามแผนการวิจัยทั้งหมดนั้นควรจะมีคาร่าร่วมมือกับซิมมอน แต่ทว่านั้นคาร่ากลับหายตัวไปอย่างลึกลับ และตัวเธอเองนั้นไปปรากฏตัวครั้งแรกในฉบับ comic นั่นก็คือใน Biohazard มหาวะดีไซน์ในประเทศสิงคโปร์ได้เกิดเหตุการณ์การระบาดผิดปกติของตัวเชื้อ ซึ่งในตอนนั้นเองที่เราได้รับรู้แล้วว่า เชื้อที่มีการปรากฏตัวครั้งแรกในเวลานั้นนั่นก็คือ C ไวรัสตัวต้นแบบ ซึ่งเธอได้ขโมยมันออกไปและนำไปใช้ทดลองในสิงคโปร์เป็นครั้งแรก จากการทดลองที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เธอเองได้ตัวทดลองตัวแรกมานั่นก็คือ นานันโยชิฮาระ เด็กสาวผู้เคราะห์ร้ายซึ่งปรากฏตัวในจักรวาลของ comic ที่ถูกทางแม่ชีของโรงเรียนนั้นอย่างมาเธอร์กาเชียไล่ล่าจนสุดท้ายตัวเธอต้องจบชีวิตลง และเป็นตัวต้นแบบตัวแรกในการปลดปล่อยเชื้อซีไวรัสที่มีชื่อเต็มกันว่าลีโปติก้า นานันโยชิฮาระ จากนั้นเมื่อจบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็จะไปเป็นรอยต่อของการเริ่มต้นใน Resident Evil 6 ในช่วงปีค.ศ. 2012 ตัวของ Ada Wong ตัวปลอมนั้นได้เริ่มต้นยุทธการ Edonia Incident โดยการมอบตัวเชื้อซีไวรัสให้กับกองทหารกลุ่มต่อต้านที่มีชื่อกันว่า กลุ่มต่อต้านรัฐบาลอีโดเนีย หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือลาวิต้านูโอวาหรือกองกำลังที่มีภาษาไทยที่แปลได้ว่าชีวิตใหม่ ซึ่งเป็นกองกำลังของเจคมุลเลอร์ จากนั้นตัวเธอเองก็ได้ต้องการจะนำตัวเจคมุลเลอร์นั้นไปทำการทดลองต่อยอดซีไวรัสให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในท้ายที่สุดแล้วตัวเธอนั้นก็ออกอาละวาดไปทั่วไม่ว่าจะเป็นการเล่นงาน Chris Redfield กับเพียร์สนีวาน การก่อกวนลีออนเอสเคนเนดีรวมถึงสุดท้ายแล้วตัวเธอเองนั้นก็จบชีวิตลงอย่างถาวรด้วย Ada Wong ตัวจริง และเป็นจุดจบของเธอในตอนท้ายเมื่อเธอเองนั้นร่างกายเสื่อมสภาพสลาย กลายเป็นเมือกสีขาวที่มีร่างของคาร่าห่อหุ้มอยู่ เนื่องจากเชื้อซีไวรัสที่เกินขนาดทำให้ตัวเธอเองนั้นไม่สามารถควบคุมปริมาณรังไหมในร่างได้ และกลายร่างเป็นอสุรกายพร้อมถูกสังหารลงด้วยถังไนโตรเจนเหลวในตอนท้ายด้วยฝีมือของ Ada Wong ตัวจริงนั่นเอง และนี่ก็คือคำตอบการไขปริศนาที่มาที่ไปทั้งหมดของเธอคนนี้กับ Ada Wong ตัวปลอม ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร หวังว่าทุกท่านนั้นจะสนุกและได้ความรู้ และถ้าท่านไหนชื่นชอบปริศนาอะไร สามารถกดไลค์กด Subscribe และสามารถทิ้งคอมเมนต์ขอสำนวนคดีปริศนากันเอาไว้ได้นะครับ นักสืบจะหาปริศนาดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ